สวัสดีครับมื้อนี้มาหาวานป่าพี่น้อง ภูเขาเทือกเขาภูแลนคา มาวานป่าหาอยู่หากิน กับพานเขตกับพานฟ้อง น้ำ ไหลมาจากเทือกเขาภูแลนคาเนี่ย น้ำบักลายเลย เอ้ย อันนี้เสียนวานแหนี่ พานเขตพานฟ้อง มาหาอยู่หากินกัน พอได้เอาไปปุ่นพริกปุ่นหยัง เนี่ยสัตว์สัตว์
ได้เวลาเหรอลุง
เอ่อสัตว์
ได้หลายเวลาพร้อมเลยเหรอ
เออ สัตว์มองนี้จะแตกงามๆอ่ะเนาะเขตเนาะ บ่กวมต่อไม้ก็โอเคแล้วเด้ ยืนรอให้น้ำนิ่งจะเข้าไปยัง
ล้อป่ามันแล่นเลย
อืม
ตื่น
อี ของแท้ เดี๋ยวจอบก่อนจอบก่อนนะบรรยากาศ
เจ้าปลาบุกปลาบอล
เออจอบปลาบอล น้ำท่วมเขาพี่น้อง ใครแม่นอยู่จั่งซี่นี่แต่ว่ามันก็บ่บ่ตายดอกเพราะว่ามันบ่ได้ท่วมปลาย
บ่บ่บ่ตายดอกลุงท่านที่โทงหุ่นโทง
อืมบ่ตาย อ่ะ
ฟากตรงหำฟากห่วย
มองไฟน่ะ
ครับเรียบร้อย
เป็นตะตายนะเอาจวกอื้อแตกดีเด้อฮะ
โอ้ย ผมจะหยานะฮะ
ความยานแล้ว ความหยา ใหญ่มองออกเนาะเมื่อวานเนี่ยอู้ปิวไปพุ่นฉีเงี้ยดำปี้เลย
ผมจะหยาป่าก็บืนหยาอ่อยบุกขนาดนั้น
อืม ผมเนี่ย ปลาหลายเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้ามันแห้งเนาะฟองเนาะ เนี่ย เสียดเฮาปลาชะโด เพิ่นว่าชะโดใหญ่บักหลายเด้ อยู่เนี่ย
ถ้าชะโดหลายเฮ็ดเบ็ดอันนี้เฮ็ดเบ็ดคันยาวลุง
อืม
เราเนี้ยปลาดุกน้อยซ้ำรุ่นมื้อเนี่ย
อืม
หาซื้อน้ำตลาดก็ได้หรือว่าหาเอาก็ได้
มาใส่เลยวะเด้
ใส่เลยจากสองดวง ผมเคยเฮ็ดใส่อยู่บ้านอยู่
เพิ่นว่าปลาชะโดน่ะหลาย
คือความแต่หยาแท้
เจ้าถิ่น เอ้าหมานบ่
เจ้าบ่แม่นเจ้าถิ่นดอกแต่ขอเช็คอินนำกันเด้อเด้
ดอกดอกดอกนี่ดอกนี่หมานบ่
เอ้าได้อยู่ตัวน่ะ
เอออู้นี่ได้ได้
โอ้ โหได้อยู่
ได้แต้มนึงบ่
แต้มนึงใส่สวยๆพอได้อยู่ได้กินเลยนะ
โอ้โห เออพอได้อยู่ได้กิน
อุ้ยป่าอย่างนี้
ไหนเบิ่ง
แปลกๆเด้
เออหุ้ยสายพันธุ์ใหม่เด้น่ะ
แปลกเด้นี่ ป่าแม่น้ำ
อืม <laughs> สายพันธุ์
ป่าแม่น้ำนั่นน่ะ เอาบ่เคยเห็นนี่เลยนะเบนๆปลาซิวอ้าวแปรแปรพันธุ์มาเนี่ย
สายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหม่ อืม
ไหนเป็นซิวอ้าวแปลง
ปลาซิวอ้าวเปียพันธุ์
อันนี้แม่นน่ะปลาซิวอ้าวน่ะลุง
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่ บางสั้นกับปลาใส่ตันน่ะเนาะ
ครับ <laughs> ปลาแม่น้ำปลาน้ำเค็มมันอยู่น้ำจืดนะ
ปลา <laughs> เออปลาน้ำเค็มแปร
แต่ปลาหมอมันอยู่ได้เบิดปลาหมอหางดำ
แปรรูป อืม พุ่นน่ะโอ้น้ำบักอย่างหลายเลย
เหม็นขาวชิบหายเลยมันเหม็นคือจังปลาปากแหลมอ่ะปลากระทงอ่ะ
อืม เดี๋ยว ไปเอามองอีกด่างหนึงมาใส่หมองพุ่น หุ่นน่ะ หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ เล่นจะจะเลย
ปลา มันโดนปลาสวบด้วยน่ะ
เออ ของแท้ นู่นสงสัยมันขึ้นเบิดท่วมหมดแล้วเนาะฟองเนาะ
แม่น
ทั้งพุ่นน่ะ ท่วมหมดแล้วเนี่ย อี สุดจัดอะ นี่ปลา น้อง
ย่านคน
น่ะปลาเข็งตัวสวยๆเลยมันน่ะ หวานเหียจะจะ พอได้ปุนพอได้ต้มหม้อปลาร้าพอได้ตำน้ำพริกหาอยู่หากินพอได้ซื้อกับเขา
เนี่ยเขาเลยเรียกเวลา
เนี่ยเออพอได้แล้วเวลา ออกมากันแล้วเวลาโลดแล้วเนาะ
มาไม่รู้
อืม พุ่นน่ะพี่บรรยากาศงามงามเด้อพุ่นน่ะ เทือกเขาภูเล่นค้าเนี่ย ซ่องไปยังซี่บ่แม่นต่ำๆเด้อ อันนี้นี่สูงคักเด้นี่ สูง
สามปีละ ไปถึงคุณเป็นบาท
นี่
ผู้น้ำมันท่วมแบบนี้ตั้งแต่
ท่วมเบิด ท่วมทั่วราชอาณาจักรเลย <laughs> แล้วปลาก็อีหลายเด้อเนาะฟองเนาะ พอมันตัดออกไปเนาะ
ไหน
อยู่ในน้านี่โอ้โห เขาเกี่ยวเขานี่เขามาเปิดเลย
อืม
<laughs> แน่นอนเขตเขาเกี่ยวเขานี่เขามาเปิดเลย
ถ้าน้ำแห้งเด็กน้อยนี่เฮ็ดเบ็ดคันยาวๆนะ
เออ เนี่ยมันวะ
แบบใส่สายใส่สายเนี่ยเขาเอิ้นสายอย่างว่าสลิงอะไม่บอกไอ้
อืม
ที่มันเฮ็ดมาที่บอกไอ้ผานต้อมมันหากินอ่ะ
อืม แต่ตอนนี้เนี่ยบ่ได้การนะตอนเนี้ย
โอ้ตอนนี้
ตอน
ตอนนี้รู้สึกว่า
ตอน
แดดเผาใหม่ว่อง
<laughs> แดดนี่เอาเรื่องเลยอะตอนเนี้ย ไปแล้วผ่านเขตไปแล้วไปแล้ว ย่อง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  เออย่อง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 จวกว้า <laughs> เอา พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นกำลังอีถ่วมมองนั่นถ่วมมาได้ฟัง
อืม
ฟังทั้งหมดมองมองซื้อนะ รถกระบะคันนั้นมีการแล่นมาเฉยเด้อโอ้โห เมื่อวานนี้เด็กน้อยผู้หญิงเนาะสามคนซ้อนสามมาบิดบักอย่างไว้เนาะอู้แล้วก็พากัน
เดี๋ยวได้ออก ได้ออกข้าวอีกแล้วครับเนี่ย
เออแล้วก็พากันสนุกว่าที่น่ะ กรีดกราดกันโอ้ยอย่างอีกสนุก สูนี่แม่สนุก เออ มันแม่นเหนียวมันอยู่เส <laughs> โอ้อันตรายเทือกเขาผู้เล่นท้าตลอดเหนียวเลยพี่น้อง ชัยภูมิชัยภูมิ น้ำนี่ก็ไหลลงมาจากเทือกเขาผู้เล่นค้าด้วยเนี่ย จวกว่างเปล่าเลยเนาะ
เนี่ย
เอาโอเคคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ก่อนจากก่อนลาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบบักกูดให้นะ ช่องน้อยๆ อ่ะ เดี๋ยว เอาคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งสวัสดีครับ